พยากรณ์รายปักษ์วันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน 2559 ราศีเมษ การงาน ทางด้านการงานของชาวราศีเมษในปักษ์นี้ คุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย เหน็ดเหนื่อยมาก แต่ก็มีผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดี คุณจะได้มิตรใหม่ที่ดีในการทำงาน เป็นคนที่คอยให้กำลังใจ ให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณ อาจมีแรงสนับสนุนทางด้านการศึกษางาน หรือดูงานต่างประเทศในปักษ์นี้ด้วย การเงิน ทางด้านการเงินต้องรัดเข็มขัดให้มากหน่อย ไม่เช่นนั้นจะมีเกณฑ์ที่จะต้องติดลบอย่างแน่นอน ความรัก ทางด้านความรักของชาวราศีนี้ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว จะมีเรื่องต้องเสียเงินให้กับคนรู้ใจของคุณ และอาจมีข่าวในเรื่องของมือที่สาม ให้ระวังไว้ สำหรับคนโสด จะได้พบมิตรที่ถูกใจ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา มีแนวโน้มที่ดีในการคบหากันระยะยาว ครอบครัว ทางด้านครอบครัวจะมีสุขในหมู่ญาติมิตร มีโชคในด้านการเงิน หรือได้รับเงินจากผู้ใหญ่ จะมีงานมงคลเกิดขึ้นในครอบครัว จะเป็นงานหมั้น งานแต่ง งานบวช หรืองานขึ้นบ้านใหม่ก็แล้วแต่ ทางด้านสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวงตามคอมเมนต์นะครับ เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปแรกในการดูดวงรายปักษ์ ฉะนั้นขออธิบายไว้เฉยๆก่อน จะเริ่มจริงๆก็คือดูดวงรายปักษ์รอบต่อไปนะครับ โดยทางเราจะสุ่มผู้โชคดีที่มาคอมเมนต์ไว้ว่าให้เราต้องการดูดวงให้นะครับ คอมเมนต์ที่เกี่ยวกับการให้ทางเราดูดวงนั้น จะต้องมีแค่1คอมเมนต์ต่อ1คลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งก็หมายความว่า กรณีที่ท่านคอมเมนต์ข้อความรัวๆหรือซ้ำๆที่เกี่ยวกับการให้เราดูดวง ถ้าทางเราสุ่มได้ท่าน เราจะขอสุ่มใหม่นะครับ ส่วนท่านที่คอมเมนต์เรื่องอื่นๆไว้เยอะ แต่คอมเมนต์ที่ต้องการให้ดูดวงมีเพียงแค่1คอมเมนต์ ก็ยังถือว่าได้อยู่ครับ โดยทางเราสามารถดูดวงให้ท่าน2อย่าง ท่านต้องเลือกแค่1อย่าง ทั้งนี้ 1. ดูดวงรายปักษ์ หรือดูดวงครึ่งรอบของเดือน ดวงที่จะดูให้เป็นดวงรายปักษ์ของรอบต่อไป ตัวอย่างเช่น คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงรายปักษ์ของวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน เมื่อผมลงคลิปหน้าจะสุ่มผู้โชคดีและดูดวงรายปักษ์ให้ท่าน ซึ่งก็คือดวงรายปักษ์ของวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายนนั่นเอง 2. ทำนายฝัน ท่านสามารถให้ทางเราทำนายฝันได้เช่นกัน โดยบอกเล่ารายละเอียดของการฝันนั้นๆมาครับ ซึ่งการดูดวงทั้งสองนี้ท่านต้องระบุข้อมูลเหล่านี้ไว้ในคอมเมนต์ด้วย มีดังนี้ 1. วันเดือนปีเกิด 2. ต้องการให้เราดูดวงเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็จะมีรายปักษ์กับความฝันนะครับ กรณีที่เป็นความฝันให้บอกเล่าเรื่องราวมาได้เลย 3. ชื่อเล่น ในส่วนนี้ท่านไม่จำเป็นต้องบอกชื่อที่ใช้ในชีวิตจริงนะครับ มันเป็นเพียงชื่อที่ทางเราจะเรียกท่านในตอนประกาศคลิปเฉยๆ ไม่เกี่ยวกับผลของการทำนายใดๆทั้งสิ้น 4. กรณีท่านสามารถบอกได้ว่าท่านเกิดกลางวันหรือกลางคืน ก็จะดีมาก แต่ถ้าหากไม่มีก็ไม่เป็นไร คลิปของการดูดวงรายปักษ์นั้น ทางเราจะแยกออกมาตามราศีต่างๆ ท่านสามารถคอมเมนต์ในราศีใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นราศีที่ท่านเกิด หรือท่านสามารถคอมเมนต์ไว้ทุกราศีเลยก็ได้ครับ แต่อย่าลืมว่าในหนึ่งคลิป คอมเมนต์ที่จะขอดูดวง สามารถคอมเมนต์ได้แค่คอมเมนต์เดียวนะครับ ส่วนจำนวนที่จะสุ่ม ผมต้องขอดูก่อนว่ามีผู้สนใจมากน้อยเพียงใด แต่ในรอบถัดไปขอแค่1คนก่อนนะครับ หากมีผู้สนใจมาคอมเมนต์กันเยอะ หรือมีผู้รับชมเยอะ ทางเราก็จะเพิ่มจำนวนการสุ่มผู้โชคดีให้ครับ ไว้พบกันใหม่ในการดูดวงรายปักษ์รอบหน้า ขอบคุณครับ